พลูคาวดับไฟอักเสบ เติมพลังต้านอนุมูลอิสระให้ร่างกาย นี่คือกลไกมหัศจรรย์ของพลูคาว Houttuynia cordata Thunb ที่ทำงานเสมือนผู้พิทักษ์สองขั้ว ทั้งต่อต้านการอักเสบและเสริมพลังต้านอนุมูลอิสระ ฝั่งแรก พลูคาวเข้าไปกดการทำงานของ NF-κB และลดสารอักเสบสำคัญ ไม่ว่าจะเป็น TNF-α, COX-2 iNOS, PGE2 NLRP3 และ IL-1B เหมือนกับดับไฟที่ลุกโหมให้สงบลง อีกฝั่งหนึ่ง พลูคาวกลับทำหน้าที่เสริมพลัง โดยกระตุ้น SIRT1 PTEN และ NRF2 ให้ลุกขึ้นทำงาน สร้างกองทัพสารต้านอนุมูลอิสระทั้ง GSH SOD และ GPx เพื่อจัดการกับ ROS หรืออนุมูลอิสระที่เป็นตัวการเร่งความเสื่อมของเซลล์ ผลลัพธ์คือการคืนสมดุลภายใน ไฟอักเสบถูกกดลง พลังฟื้นฟูถูกปลุกขึ้น ร่างกายเหมือนได้โล่คุ้มกันสองชั้นจากธรรมชาติ นี่คือเหตุผลว่าทำไม ใบเล็กๆ อย่างพลูคาว จึงถูกยกย่องว่าเป็นนักรบเงียบ ที่คอยปกป้องเราจากทั้งการอักเสบเรื้อรัง และความเสื่อมของเซลล์ในทุกวัน ข้อสำคัญ ข้อมูลนี้คือกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัย ไม่ใช่คำแนะนำการรักษา หากคิดจะใช้สมุนไพรหรืออาหารเสริม เพื่อดูแลสุขภาพ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่ากลไกสมุนไพรแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เลยครับ เพราะยังมีอีกหลายกลไกซ่อนเร้น ที่จะทำให้คุณว้าวทุกครั้งที่ได้ฟัง